เจ๊ไพบูลย์โวยวายนะครับ
<laughs> เขาเห็นส้มไหม
ใช่ครับเขาเห็นของกินครับ
เห็นส้ม เมื่อวานให้เขากินนะ
อืม
เขาโอ้ยเอางวงมาพาดตักเลย ยายปอกสมชาก็เอางวงเคาะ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 ตัก
อืม
เจอเขาที่บ้านแม่น้อย ลุงก็ขี่มา ยายก็ปอกเขาก็เอางวงมาวางไว้ตรงเนี้ย
ครับ
บอกให้เขาปอกเขาไปไป ยายปอกสมชาก็เคาะเคาะเคาะตักอย่างเงี้ย ไอ้แม่น้อยก็ว่ากินทั้งเปลือกไปเถอะเขาไปได้ ไปเขาไปเขา แล้วก็มีองุ่นก็ป้อนให้เขาทีละสามลูกสี่ลูก เป็นแล้วว่าให้กินไปทั้งหมดทั้งครอบครัวเลย ใส่ แล้วก็กินหมดแล้วก็ไป บอกว่านี่กินองุ่นจะกินส้มเกือบ10 ลูก
FC บอกสวัสดีคุณยายพลอยแก้ว
ฟังนะคะ
<chuckles> สวัสดีครับผม คุณยายเป็น FC ตัวยง
ติดยุง
นะครับ ของ น้องๆช้างในศูนย์คชศึกษาและที่อื่นนะครับทั่วประเทศไทย โดยเฉพาะ สนับสนุนหลักเรื่องของขนุน ขนุนนี่เอาให้เจ๊ไพบูลย์กับเจ๊ลำพูนกินไปแล้วนะฮะคนละลูกเมื่อวาน อืม แซ่บขนาด
อันนั้น อันนั้นไม่สุกนะ
คุณยายครับ
ค่ะ
ขนุนที่บ้านนี่มีกี่ต้นครับ
ยายที่บ้านตรงนั้นมี10ตรงนี้แต่ที่บ้านมี10 กว่าต้น
10กว่าต้น
แล้วก็
ขนุนเป็นผลไม้ที่ออกลูกทั้งปี
ทั้งปีแล้วก็บ้านร้านขายกันรู้สึกว่าจะได้10 ต้น
อ๋อรวมแล้วก็ประมาณ20กว่าต้น
20-30 ต้น
อืม
แล้วก็ข้างบ้านน่ะพอยายบอกว่าเออขนุนสุกแล้วไปทำให้เขาไปเก็บเอาไป
อ๋อครับ
ให้ช้างช้างเอาไปทำไรบอกจะเอาไปช้างกิน
ครับ
บางบ้านเขาก็เก็บไปเถอะเอาไปช้างกิน
อ๋อ ครับผม
บางบ้านเขาก็จะขายให้
อืม
7 บาทมั่ง8 บาทมั่ง10 บาทมั่ง
ครับ
ว่าแต่เนื้อดีๆ
อืม
เป็นมาขนุนตรงนั้นแม่ค้าที่พัทยาก็จะซื้อไปแกะ
ขนุนตรงนั้นแม่ค้าที่พัทยาจะซื้อไปแกง
ไปแกะ
ไปแกะแกะขาย
อืม ขายกิโลละ 80 กิโลละ100อะไรเงี้ย
อ๋อไปแกะขาย อืม
เออยายซื้อกันก็แค่ว่า เราก็เป็นชาวไร่ชาวสวนเหมือนกันเนาะ
ครับผม
ขายในราคาถูก กินเราบอกว่าเอามาให้ช้างกินเนี่ยเขาเต็มใจขายให้
อืม
แต่ว่าบางทีลูกสวยหน่อย เขาก็จะต้องคัดให้แม่ค้าไปแกะขาย
ครับ ครับผม
ของเราลูกไม่สวยก็ไม่เป็นไรขอให้มีเนื้อแล้วกัน
ครับผมได้ครับ
คิดกันได้
นี่ก็ ไม่ได้คุยกับ คุณยายพลอยแก้วนี่มาประมาณ3 เดือน4 เดือนที่ไม่ได้เจอหน้ากัน
นะ ไม่ได้เจอนานนะ
อืม มาครั้งสุดท้ายปีที่แล้ว
มาเดือนพฤศจิกา
ปีที่แล้วที่มาทำบุญ โรงช้างใหม่
มาวันที่6
มาทำบุญโรงช้างใหม่คุณยายพลอยแก้วเป็นเจ้าภาพนะครับเป็นเจ้าภาพในการจัดทำบุญเลี้ยงพระ ในวันนั้นนะครับในวันนั้น ในวันนั้น
ก็ยายก็ยังคิดว่า ถ้าหากว่าปีนี้เนาะ
ครับผม
ถึงเดือนพฤศจิกาเนี่ย ถ้าหากว่าร่างกายยังแข็งแรงเดินเหินได้
ครับ
เงินทองยังพอสะดวก
ครับ
ที่ใช้เราใช้จ่าย จะมาทำบุญ
อ๋อจะมาทำบุญ
ครบรอบขึ้น
ครบรอบขึ้นโรงช้าง
ลงช้าง
ครับผม
BUABAN ก็คิดไว้เนาะ
<chuckles>
เราคิดไว้
เห็นคุณยายเจ๊กบอกว่า หลานๆลูกๆบอกว่าไม่ต้องส่งแล้วของเดี๋ยวพามาหาเลย
จ้ะ
<chuckles> เคอรี่นี่ไม่ใช่เขา เห็นคุณยายเดินมาเนี่ยโอ้ยมีแฮงเลยว่าซั่นเถาะ <chuckles>
เคยอยู่ที่
ค่าส่งคุณยายผมว่าน่าจะเป็นท่านเดียวนะครับท่านเดียวแล้วก็ท่านแรกที่ค่าส่งรวมๆแล้วหลายหมื่นต่อเดือน
โอ้ขาส่งมากกว่าขาของอีก
ค่าส่งมากกว่าค่าของขนุนลูกหนึ่งนี่ก็ค่าส่งประมาณเป็นร้อย
กล่องหนึ่ง100 กว่าบาท
กล่องหนึ่ง100กว่าบาท
อืม
อืม
แต่ยายก็คิดว่ามันเราก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้หาอะไรมากแล้วขนุนก็ไม่ได้แพงเนาะ
ครับอ๋อไม่ได้ซื้อ อืม
สมมติว่าตั้งค่าขนุนค่าส่งเนี่ยตกลูกละ200
ตกลูกละ200
ยายก็เต็มใจที่จะเอามาให้เขาได้กิน
อ๋อเตรียมใจ
อืม
นะครับคุณยายก็มีความสุขในการให้ช้างๆได้กินนะครับโดยเฉพาะแม่ไพบูลย์นี่เห็นรถเคอรี่ รู้เลยว่าได้กลิ่นขนุนแม่ไพบูลย์จะฟึดฟัดๆนะครับฟึดฟัดอยากกิน ขนุนครับผมก็ต้องให้เขากินตลอด
พอยายนึก
ครับ
พอยายเห็นขนุน
2วันประมาณ2วันครั้งหนึ่งที่คุณยายส่งมานะครับ
ก็นึกถึง BUABAN
ถ้าเป็นของคุณยายพลอยแก้วจะไม่ต่ำกว่า5ลังขึ้น เยอะมากเยอะมากบางวันนี่โอ้โฮเป็น10นะครับเป็น10เป็น10
เมื่อวานเนี่ย ทำคุณยายทำกับข้าวนะ
ทำกับข้าว
ซื้อไก่มา3 ตัวนะยายอ่ะ
ครับ
ซื้อกุ้งมา2 กิโล
ไก่มา3ตัว
อืม
กุ้ง2กิโล
2 โล
ครับ
ปลาหมึกอ่ะ3 กิโลกว่ามั้ง
ปลาหมึก3กิโลกว่า
จะมาทำกับข้าวให้คุณยายกิน
อืม ครับ
ทำกับข้าวยายกินทีนี้ก็ ลืมไปว่าซื้อทุเรียนให้คุณยายลูกนึง เออยายใครก็ได้กินเลยให้หลานชายแกะให้คุณยายกินเขาก็กินกันเนาะ
อืม ครับผมครับ
แต่เอาจานไปล้างมาได้เดี๋ยวหั่นเดี๋ยวจะผัดให้คุณยายกิน คุณยายกับคุณตาก็กินทุเรียนกันไปค่ะ
อ๋อ
พอก็ทำกับข้าวเสร็จเรียกมากินข้าวกินไม่ลง
ครับ กินไม่ลงอีก
เขาบอกว่ากินข้าวไม่ได้ไม่รู้เป็นไร
กินข้าวไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไร
อืมมาคืนนี้ก็กลับมานอน
อ๋อ
ก็ไปโทรว่าคุณยาย มันก็จะกินไงอ่ะลงอ่ะก็กินทุเรียน
เออกินทุเรียน
มันก็เนียนท้องใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถามมันหมดอย่างอยากต้องกินสักคำ
อืม มันแล้ว คุณยายมีกำหนดการ กลับเดินทางกลับวันไหนครับ
วันนี้
อ๋อกลับวันนี้
นะเดี๋ยวยายจะไปหาทองคูณ
อ๋อจะไปหาทองคูณ
ยายจะมาต่างเต
ทองคูณที่เสียไปน่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อคือคุณยายจะไปเป็นเชือกสุดท้าย
จะไปเป็นสุดท้าย
เพราะว่าทองคูณนี่ก็เป็นเพิ่งเสียไป
ใช่ใช่
นะฮะเพิ่งเสียไปด้วยโรคเฮอร์ปี้นะครับเฮอร์ปี้ไวรัส
ที่ยายอยู่บ้านนะ
ครับ
ยายดูคลิป
ครับ
วันนั้นยายเห็น แม่ดอกรักก็เดินมา
ครับผม
กับ พัน
ครับ
เขาก็เดินมาบ้าน
ครับ
ทองคูณเขาก็ไปต้อนรับแม่เขา
ทองคูณก็ไปหาแม่เขา
ไปต้อนรับแม่เขาเดินมาเขาก็เดินไปต้อนรับแม่เขา
ครับ
แล้วยายก็รู้สึกว่าวันนั้นอะทองคูณอะป่วยแล้ว
ทองคูณป่วยแล้ว
วันก็เดินมารับแม่แล้ว
โอ้ คุณยายมีเซนส์เลย
ยายก็ว่าทองคูณอะป่วยแล้ว
ครับ
แล้วก็พอดีช่วงนั้นยายเข้าโรงพยาบาลบ่อยไปหน่อย <laughs> เล่นบัตรยายก็เลยไม่ได้ดูแล้วยายมาดูอีกทีนึง
อ๋อ ครับ
ยายก็รู้ทองคูณ เขาก็ป่วยนะเนาะ
ครับผม อ้าวใครเปิดใครเปิด เจ๊ไพบูลย์ครับ
เจ๊ไปบู
อ้าวไม่อยากไปอีก ลีลานะครับเจ๊ไพบูลย์
เขาติดเชื้อ
วันนี้ล้างช้างนะครับ
ล้างไปเลยลูกล้างไปเถอะ
ทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะฮะจะให้ควานช้างล้างช้าง
อันเนี้ยวันนั้นยายเห็นเสือเขาฉีดยาให้ช้างนะ
ครับ
พาย พายพลอยเอ้ยมังพลอยอ่ะ
ครับผม
ช้างก็ซักอ่ะ
ครับ
ไม่มีเหาเลย
อืม
ยายก็ถามว่าเป็นเพราะอะไรไม่มีเหา สมุนไพรที่ยายส่งให้เขาอะ
อืม
อาบน้ำให้เขา
ครับ
อาบน้ำให้เขาบ่อยๆนะ
อ๋อ
ซักอาบ แต่ถามว่า อาบแล้วมีเห็บมีเหาไหม
อาบแล้วมีเห็บมีเหาไหม
บอกไม่มี แล้วก็
ไม่มีครับผมถ้าเราขยันขยันล้างขยันให้เขาถูต้นไม้เนี่ยจะไม่ค่อยมีเห็บมีเหา
ล้างขยันถูให้เขา เราต้องใช้สมุนไพรลงไป
นะครับ ครับ
มันมีสมุนไพรฆ่าเห็บฆ่าเหา
แต่ช้างแถวบ้านเราเนี่ยนานๆจะได้ล้าง อันนี้
อันจริงอ่ะ
จะได้อาบช้างได้อาบน้ำ
หนูหั่นเองได้ไหมหั่นแบบผัดอ่ะ
<coughs>
ยายเมื่อวานนี้หั่นเอามือเข้าไปเนี่ย
ขออภัยครับ
แล้วก็อันจริงอะเราต้อง อาบสมุนไพรให้เขาเนี่ย
อ๋ออาบสมุนไพร
แม่พลอยเนี่ยนะ
ครับ
เขาอาบทั้งคนทั้งช้างไปเลย
อาบทั้งคนทั้งช้าง อ๋อ
ช้างก็ไม่มีเห็บไม่มีเหา
ช้างก็ไม่มีเห็บไม่มีเหา
แล้ว
เจ๊ไพบูลย์อาบน้ำ
ถ้าหากว่ายาวิทยาศาสตร์เนี่ย
ครับ
เขาฆ่าตายแต่เฉพาะตัวเหา
อืม
แต่ไข่เห็บไข่เหาอะ
ไข่เห็บไข่เหาไม่ตาย
ไม่ตายเกาะอยู่ตามรูขุมขนเนี่ย อีก5 วัน
อืม
6 วันก็จะแตกตัวออกมาอีก
5 วัน 6 วันก็จะแตกตัวออกมาอีก
บางทีอ่ะ20
อืม
วัน 30 วันเต็มตัวอีก
อืม
ยายถึง
เห็น คุณยายชอบช้างอย่างงี้คุณยายเคยคิดที่จะซื้อช้างมาเลี้ยงไหมครับ
เคยยายบอกลูกแล้ว บอกว่าแม่น่ะจะซื้อช้างสักสองตัว
<chuckles>
เอามาเลี้ยงแม่ยายมีที่อยู่30
อืม
กว่าไร่ที่เป็นป่าปลูกป่าไว้
อ๋อ
ลูกก็ว่าแม่
อืม
ช้างนะเขาอายุยาวนะแม่
อ๋อ
อืม
ถ้าแม่ไม่อยู่หนูจะดูยังไง <chuckles>
หนูจะดูยังไงนะใครจะได้เขาไปไกลเขา
อ๋อ อ๋อคุณยายเคยคิดที่จะซื้อช้างมาเลี้ยงสองเชือก
อืม
อ๋อตอนนั้นไปติดต่อที่ไหนคุณยายหรือว่าคิดไว้เฉย
ไม่ ไม่ได้คิดไว้
อ๋อ
ไม่ได้
คิดไว้เฉยๆ
คิดไว้ในความรู้สึก
คิดไว้เฉยๆว่าอยากมีช้างสักสองเชือก
โอ้ยยายเป็นเด็กๆเนี่ย ยายไปตลาดในเมืองเขาเอาช้างตัวเล็ก
ครับ
ตัวเล็ก
มาเดินเดินเร่ขายกล้วย
ไม่เขาไปทำรั้วกันไว้ที่นาตลาดสด
อา
ใครไปใครมาก็ซื้อของให้กินอ่ะ
อ๋อ
โอ้น่ารักมากยายอยากได้
น่ารักมาก
ยายอยากได้
ยายอยากได้
อืม นั่นน่ะช้างตัวนั้นเป็นช้างตัวแรกที่เคยเห็น อยากได้มากเลยน่ารัก
อืม
คิดว่าทำยังไงเนาะ เราถึงอยากจะได้ช้าง
อืม ครับ
มาเลี้ยงไว้สักตัว
อ๋ออยากได้ช้างมาเลี้ยงไว้สักตัว <chuckles>
อืม เมื่อยายมารู้จักBUABANยายก็บอกกับลูกว่า
ครับ
แม่จะซื้อช้างมาเลี้ยงแต่แม่ต้องซื้อสองตัว
อ๋อแม่จะซื้อช้างมาเลี้ยงแต่ว่าแม่ต้องซื้อสองตัวเพราะว่าอะไรถึงซื้อสองตัวครับ
อืม เขาจะได้มีเพื่อน
อ๋อเขาจะได้มีเพื่อน
ใช่เขาจะได้ไม่เหงา
อืม จะได้ไม่เหงา
ใช่เขาอยู่ตัวเดียวเขาก็เหงาใช่ไหม
ครับ
เขาก็ต้องอยู่สองตัว
อืม
แต่ทีนี้ยายก็มาคิดอีกว่า ถ้าไปซื้อลูกเขามา
ถ้าไปซื้อลูกเขามา
ก็ต้องเขาก็ต้องจากแม่
ต้องจากแม่
อืมถ้าไปซื้อแม่เขามาก็ต้องจากลูก
อ๋อถ้าไปซื้อแม่มาก็ต้องจากลูก
อืมเลยไม่เอา
แล้วทำยังไงล่ะทีนี้แล้วก็เลยไม่เอา
อืม
แล้วก็บุคลากรในการเลี้ยงช้างก็ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
แล้วยายก็เคยบอกนะ
ครับ
ช้างที่ก็ตกงานที่พัทยาเนี่ย
ครับ
ยายก็เคยบอกก็ว่า บอกกับพี่ควานพี่
ครับ
บอกว่าถ้าใครอ่ะ มีช้างที่ตกงานนะ
ครับ
แล้วก็ไล่ที่อยู่
อา
ไม่มีที่อยู่ ยายยินดีให้มันอยู่ที่ในไร่ยายเลย
อ๋อไปอยู่ที่ไร่ยายเลยได้เลย
อ่ะ ไปเลยยายมีบ้านให้อยู่มีไฟฟ้ามีน้ำไม่ใช้
อ๋อ อ๋อฟรีทุกอย่าง
ยายไม่เก็บค่าเช่าบ้านไม่เก็บค่าน้ำแต่ให้เสียค่าไฟเอาเอง
อืม
ใครมาก็เสียมากเสียน้อยเสียน้อยไฟอ่ะ
อ๋อ ครับ
น้ำยายเจาะบ่อไว้ใหญ่
อ๋อ ยายเจาะบ่อไว้
แล้วที่เขาไปอยู่นั่นน่ะยายก็ไม่เก็บค่าเช่า
ครับ อ๋อไม่เก็บค่าเช่า
ตอนนั้นยายก็บอกว่าเออแล้วก็ยายยินดีที่ว่า
ครับ
จะยกที่อยู่ให้ช้างก็อยู่แต่คนก็อยู่บ้านพักแค่นี้
อ๋อ ครับ
ยายเลี้ยงที่นาบ้านไว้2 ไร่
ครับ
หลังๆนี่ยายปลูกป่าไม้เนี่ย ยายก็บอกเขาไปว่า
อ๋อ
ยายเห็นมีแต่คนร้องว่าโอ้ยช้างตกงาน ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่กินอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้
<chuckles> ครับผม
หลายอย่างยายก็อ่ะ ถ้าใครอับจนหนทางจริงๆนะ ก็มาอยู่ได้
อ๋อมาอยู่ได้
ยายก็เคยนะเขาก็มีอะไรไปช้างไปแจกไปอะไร
อ๋อ โอเคครับผม นี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับของคุณยายพลอยแก้วที่ท่านเคยคิดนะฮะเคยมีไอเดียความคิดว่าจะซื้อช้างแต่ซื้อมาแล้วใครจะเลี้ยงซื้อมาแล้วก็เดี๋ยวแม่ซื้อแม่มาก็เหลือลูกซื้อลูกมาก็เหลือแม่
อืม
นะฮะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนาะคุณยายเนาะ
อืม
การที่จะเลี้ยงช้างเลี้ยงอะไรนะครับคุณยายก็เลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยว
มาดูบัวบาน
มาหาบัวบานดีกว่า <laughs> ดูบัวบานเอานะครับโอเคครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมคลิปผมกับคุณยาย สนทนากันนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่อง FADSIAM ให้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์คือ1กำลังใจเด้อสวัสดีครับ